สวัสดีครับ บ่าวรันนี่ครับผม
สบายดี สาวตาดำจ้า
คลิปนี้มาเจอกันยามแลงที่บ้านสวนครับผม EP นี้ก็ว่าจะมาต่อเติมตรงที่เราเลี้ยงแหนแดงนะครับ จะมาทำหลังคา เพราะว่าผ้าใบมันโดนแดด แล้วมันก็จะกรอบนะครับ
จ้ะ
มื้ออื่นมื้อฮือเราก็จะเดินทางกลับลาวแล้วครับผม พาสาวตาดำกลับไปเยี่ยมบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเคลียร์ของที่บ้านสวนให้เสร็จนะครับ ส่วนไก่กับปลาก็น่าจะให้พ่อกับแม่ดูแลให้นะครับ น่าจะประมาณสัก 2 วันขึ้นมาให้อาหารไก่ เพราะว่าเรามีกระปุกเป็นบุฟเฟ่ต์
จ้ะ
เนาะ EP นี้เดี๋ยวอัปเดตบ้านสวนกันก่อน ก่อนที่จะต่อเติมหลังคาตรงที่เราเลี้ยงแหนแดงนะครับ
แพมแพมแพม
โอ้โห
ผู้ใดตักแหนนี่ลงมาอยู่หนองเฮาบ่ละนี่
ตอนนี้น้ำเต็มสระแล้วครับ
โอ้โห
อันนี้บ่ได้เกิดจากฝนตกนะครับผม เมื่อวานก็เขาปล่อยน้ำคลองเนาะ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน บ่าวรันนี่ก็เลยไปเปิดปากท่อไว้นะครับ
จ้ะ
พอตอนเช้ามา โอ้โห น้ำจะล้นสระแล้วครับ
เบิ่งผู้ไหลแฮงอีหลีเด้อ ทัดทาด
บุฟเฟ่ต์ปลาบ่าวรันนี่เป็นไง
<laughs> กำลังจะจุ่ม
โอ้โห เกือบท่วมนะครับ
<laughs>
อ้าว โอเค โล่งอกนะครับ ก่อนหน้านั้นก็น้ำแห้งลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ ฝนตกมาก็บ่ค่อยได้น้ำ
จ้ะ
อันนี้ก็อาศัยน้ำคลองนะครับ น้ำคลองก็มาจากอ่างเก็บน้ำพุ้นละ ส่วนคลองใหญ่น่ะอยู่พู้นนะครับ มันก็จะไหลมาตามคลองเล็กๆ วันแรกบ่ได้นะครับ เพราะว่าจะมีนาลุงสามลุง
จ้ะ
อยู่ด้านหน้านะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เป็นคิวของบ่าวรันนี่นะครับ นี่
เบิ่งผู้
อันนี้ก็น่าจะปล่อยน้ำเข้ามาอีกหนึ่งคืนเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าตอนนี้น้ำยังไม่เต็มสระ ถ้าเต็มสระปุ๊บก็จะไหลลงด้านหลัง ด้านหลังแล้วก็มีทุ่งนาอยู่สองตานะครับ ไหลแรงอยู่เด้อนะครับ
อยากบอกว่าน้ำมารอบนี้ ป๊าด ถืกใจคักปานหยัง ได้เทิงน้ำ ได้เทิงแหนมาให้ปลาเด้บ่าวรันนี่เบิ่ง
สบายเลย
ผู้ฝั่งเบิ่งนั่นก็เขียวเหื่อเต็มเบิดเลย
อันนี้ก็แหนไหลมาจากตาด้านบนนะครับมันไหลมาตามท่อเลยนะ
จ้ะ
นี่
เบิ่งผู้
บ่ต้องขนมาให้ปลาแล้วครับ มันไหลมาเองเลย พุ้นนะ เกือบเต็มสระนะครับ นี่ครับผม แหนแดง แต่ว่าเป็นแหนแดงพันธุ์เล็กนะครับ อันนี้น่าจะไม่สามารถเลี้ยงได้บ่ หรือว่ายังไง บ่าวรันนี่ก็บ่เคยเลี้ยงนะครับ อันนี้มันเกิดจากธรรมชาตินะครับ เต็มเลยตานี่นะ นาเราเนี่ยมีสี่ตานะครับ ก็มีแค่แหนตานี้ตาเดียว ตานี้น่าจะอุดมสมบูรณ์ที่สุดนะครับ เลยเกิดเป็นแหนนี่ พอน้ำคลองมันไหลลงมาปุ๊บ แหนก็ไหลเข้าท่อทีนี้ ไหลลงบ่อปลาพอดีเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นเราก็เอาตาข่ายมาตัก เพื่อจะได้คุถังหนึ่งก็ใช้เวลานานนะครับ
แม่น บ่แม่นง่ายเด้อ กว่าจะได้คุหนึ่งก็ได้ แต่ว่าถ้ามันจำเป็น มันจำเป็น เฮาก็ต้องได้ตักเด้
เอาไหลไปเลย
โอ้ย พู้น ป๊าดโธ่ ทางกลางแฮงหลาย เขียวเต็มอยู่
เต็มตาเลยนะครับ
ช่วงน้ำแห้งก็อุกใจอยู่ ย้านว่าแหนมันสิตุยเบิด เอาไปเอามา พอดีเลยน้ำคลองมา
น้ำเกือบแห้ง น้ำเหลือประมาณนี้ละ
จ้ะ
เหลือนิดเดียวนะครับ ถ้าแห้งปุ๊บเนี่ยแหนตายแน่นอน ดีแต่เขาเปิดน้ำคลองนะครับ ปกติเขาปล่อยน้ำคลองประมาณเสาร์อาทิตย์ อันนี้เขาเปิดตั้งแต่วันพฤหัสเนาะ
จ้ะ
พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ น่าจะเปิดหลายวันอยู่ จนกว่าชาวบ้านจะพอ แม่น น่าจะมีคนไปขอว่า ฝนไม่ตกขอน้ำหน่อยเด้อ เขาก็เปิดให้นะครับ โอ้โห พอจะทำงาน มืดครึ้มมาอีกแล้วนะครับ
<laughs>
ฝนจะตกหรือเปล่าเย็นนี้
ย่านสิหนักอยู่เด้อมื้อนี้เด้อ
เมื่อวานไม่ตกเนาะ ตกปรอยๆ นะครับ ตอนที่เราทำบ่อแหนแดงนะครับ อันนี้ก็จะทำเป็นหลังคาตรงที่เราเลี้ยงปลานะ จะเอาสแลนมามุงด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะกันแดดอยู่ประมาณ 40% นะครับ
โอ้
เราจะกันแดดบ่ให้ผ้าใบนี้มันผุพังง่าย ถ้ามันโดนแดด 100% นะ พังง่ายแน่นอนนะครับ ก็เลยจะทำเป็นหลังคาให้นี่ แล้วก็น้ำมันจะไม่แห้งง่าย เรากลับลาวก็ โอ้ 5-6 วันนะครับ รอบนี้
จ้า
กลัวน้ำแห้ง พรุ่งนี้บ่าวรันนี่ก็จะตักน้ำใส่ให้มันเต็มนะ ให้พ่อกับแม่ดูให้นะครับ มาดู เริ่มแตกลูกแล้วนี่
ว้าว
นี่ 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 นี่ครับผม
รู้สึกว่าคือหลายกว่าเก่าเด้บัดทีนี้
อันนี้แหนแดงเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกมันก็นี่ นี่ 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 ลูกเริ่มแตกแล้วนี่ น้อยๆ นี่ นี่ คืนเดียวเนาะ
จ้า
คืนเดียวนะครับ มันจะแตกออกมาเป็นสองใบก่อน นี่ อู้ เยอะมากคุณนะ
โอ้
เร็วเด้อนะครับ
สงสัยเพิ่นชอบขี้งัวแน่นอนเลย
ลุงเรเบนบอกว่า โอ้ย เลี้ยงอาทิตย์หนึ่งนะ มันแตกลูกออกมาเร็วแท้เด้อ แหนแดงนะ อยากได้สองบ่ออยู่นะครับ น่าจะกลับจากลาวพุ้นละ พรุ่งนี้ก็น่าจะเตรียมของกลับลาว เพราะว่ามื้อรืนเราก็เดินทางแต่เช้านะครับ มา รีบทำเลย ฝนมาแล้ว
คักปานหยังเด้อจ้า เบิ่งพู้น แนมลงไปใกล้จะเคิ่งบ่อแล้วเด้ ตอนนี้ก็ได้ อยากบอกว่ามื้อวานนี้ตักมานิดเดียวในอันก้นคุถังนะ พอแต่เฮาปล่อยลงใส่อันขี้งัวเท่านั้นล่ะ เบิ่งพู้ เพิ่นกำลังแตกลูกออกมาเด้อ เป็นยิมเป็นยิมน้อยๆ นี่ นี่ คักอีหลี สาวตาดำว่าต้องหลายแน่นอน เพราะว่าแหนแดงอันนี้คันมันได้กินขี้งัวนะ มันจะแผ่คือหยังนี่เด้ โดยเฉพาะอันเคยไปเบิ่งอันอยู่วังนาปู่นาเสี่ยวพ่อหั่นล่ะจ้ะ ป๊าดโธ่ ในบ่อปลาเพิ่นน่ะ เจนเต็มเจนล้น ตักออกไปให้งัวกินพร้อม บ่น่าเชื่อว่างัวก็กินเด้แหนอันนี้นะ คักอีหลี ไก่ก็กินพร้อมเด้ แหนนี่นะ สาวตาดำก็เพิ่งจะรู้นำอันเสี่ยวพ่อหั่นล่ะจ้ะ พอดีเลย คันมันหลายเฮาก็ตักไปให้งัวแหน่ ตักให้ไก่แหน่ ให้ปลาแหน่ พร้อมแล้วบ่ทางนั้นนั่น
โอเค กำลังวัดอยู่
<laughs>
อันนี้จะใส่ประมาณหกเสาพอบ่
พอ
ประมาณหกเสา โอ้โห
ป๊า โห บ่แม่นมีฮูปวกบ่ทางลุ่ม
ด้านล่างเป็นดินเหนียว
บ่ มีน้ำอีก
ถึงว่าเขาเจาะน้ำบาดาลให้แป๊บเดียวนะครับ วันหนึ่งเสร็จ มันเป็นดินเหนียว ประมาณนี้แหละ จึ๊บ
อันนี้ก็ได้ย้อนไม้สังไพรเก่าเด้อจ้า เบิ่งนี่ อันนี้ก็คือไม้สังไพรเก่าตั้งแต่สาวตาดำไปซื้อนำคุณลุง FC อยู่บ้านอีหยังก็บ่ละนี่
บ้านห้วยหีบ
อยู่บ้านห้วยหีบพู้นเด้อ เพิ่นแก่มาส่งอันนี้ฮะ เบิ่ง คุ้มขนาด ได้กระท่อมเท่าใดหลังยังบ่หมดเทื่ออยู่ ถึงจะตกโหมกแบบนี้ก็ยังใช้ได้คือเก่าเด้อ เพราะว่าเฮาเอามาเฮ็ดแบบนี้จ้ะ
อันนี้อยากได้อีกอยู่นะ
เอ้า <laughs> บ่โทรไปถามคุณลุง FC คุณลุง FC เพิ่นก็เป็นอันคนขายอันหัวกระถอกหัวกระเทียมอยู่ในตลาดเต่างอยหั่นล่ะจ้ะ พอดีเลย เหลือจั่งใดเก็บมาใส่ให้หมด ส่วนไม้สั้นนี่สาวตาดำก็จะเอาไว้เฮ็ดอันนานผักอีกเด้ ใช้คุ้มขนาดซื้อไม้สังไพรรอบนี้ ปึ๊บ พอดีอยู่บ่
เฮ้ย ได้อยู่
ปึ๊บ โอ้ย เบิ่งผู้ ได้ย้อนแต่ว่าดินอ่อน
ไปเอาเลื่อยให้หน่อย
เอาเลื่อยบ่
มันสูงโพด จะตัดออกหน่อย
โอเค อยู่ตรงไหน
พุ้นละ ในครัวพุ้นละ
อยู่ไสน้อ โอ้ นี่จ้า อันนี้คือเหล็กเลื่อยเด้อ ไปเลื่อยไม้สังไพรจ้ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดอันนั้นต้องเลื่อยให้มันตรงๆ กันเด้ คันมันหลุดมันลื่นมันจะเฮ็ดยากเวลาเฮามุงหลังคาจ้ะ แต่ว่าเฮามุงหลังคาเฮาก็เอาผ้าสแลมมุงเด้อ บ่ได้เอาสังกะสีมุง เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดให้ถาวรจ้า เฮ็ดพอได้กั้งแดดให้ผ้าอันทางลุ่มซื่อๆ โอ้โห มาบัดนี้ตั้งหลักเบิดสี่เสาแล้วเด้อจ้า เป็นตาแล้วไวอยู่ดอกมื้อนี้
รีบน้ำฝนครับผม
เร่งมือขนาด สภาพออกมาจักสิเป็นจังใดล่ะ เฮ็ดงานฟ้าว
ปูน ฟ้าร้องล่ะ ทึ่งทั้งทึ่งทั้งล่ะ โอเค ไม่ต้องเอาสูงมาก พอนี้ โอ้ ประมาณนี้ อีกสองเสา
พออยู่บ่
น่าจะพอดี ไม้ก็เหลือ สุดท้ายท้ายสุดแล้ว โอเค ทั้งหมดแปดเสาครับผม ไม่เอาสูงมาก ประมาณเอาลงอีก ประมาณนี้แหละ ไม่ต้องเอาสูงก็ได้
เอาให้มันวิดหัวแหน่เด้อ ลอดเข้ามาตักแหน่ ผัดสิตำตึ้งหงายถ่วนเด้อ
บ่เป็นหยัง เป็นผ้าใบ
แน่นอยู่บ่
โอเค ได้อยู่ มา ประมาณนี้แหละ ความสูง ดูตัวแรกพู ประมาณนี้แหละ ขึ้นอีกจักหน่อย นี่บ่
จ้า ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้อจ้า เบิ่งฝีมือบ่าวรันนี่สุดยอดคักปานหยัง คือกันเป๊ะเลยกับบ่อที่เฮาเลี้ยงปลาหมออยู่นอนนาจ้ะ นี่ วิธีอันเฮ็ดการมุงอันนี้ล่ะจ้ะ คักอีหลีเด้อ แน่นหนาแข็งแรงดี แต่เสียที่ไม้ดอกก่อน นี่ทางเทิง <laughs> ตกเหนาเป็นที่เรียบร้อย เบิ่งพุ้น ข้าวสารพร้อม สีดำสีขาวครบชุด
ตรงตีนเสามันนะ เอาเม็ดบักบวบมาใส่เลย
อู้
แม่น ให้มันไต่ไปเลยทีนี้
ป๊าด
มันจะได้เป็นร่มไปเลยนะครับ
สิเอาหมากบวบหอมหรือสิเอาหมากบวบยาว
หมากบวบป้อม
หมากบวบป้อมมันแนว เอามานำปู่บ่
อยู่เถียงปู่นะ
อุ้ย ต้องไปขอปู่แล้วล่ะ
มาถึงขั้นตอนมุงสแลงแล้วครับผม ทันฝนอยู่เด้อนะครับ เมื่อกี้ฟ้าร้องประมาณสองสามรอบนี่แหละ ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนแล้ว น่าจะไปทางโซนอำเภอโคกศรีแล้วล่ะ
จ้ะ
อ่ะ ขึ้นเลย มา สอดมา ดึงมันเลย
พออยู่บ่สแลมมุงนี่ก็ได้
ถึงบ่
บ่แม่นสิสั้นโพดบ่
โอ้ ยาวโพด
พอดีเนาะ
พอดีสุด
โอ้ คักปานหยัง จึ๊บ
ได้ไหน กว้างอยู่บ่
ได้อยู่ พอดีเลย แต่บ่ฮู้ว่าทางบ่าวรันนี่น่ะสิกว้างหรือสิหอม
พอดี พอดีเป๊ะเดะ
สุดยอด มัดเลย โอ้โห เอาสายอันนี้หัดเลยบ่
แม่น
ก็เดี๋ยวว่าสิเอาเหล็กลวดมันบ่อยู่บ่
มันช้าครับผม
อ๋อ
ยุคใหม่ต้องรวดเร็วทันใจ
<laughs>
อันนี้สายเคเบิลไท
ปึ๊บ บ่ขาดบ่หยังแน่นอน
ได้อยู่
มันจะทนกว่าลวดบ่
มันก็ตามอายุขัย ถ้าปีนึงก็ขาดแล้วนี่
อ๋อ อันนี้ส้นมันสาวตาดำจะตัดออกเด้อจ้า คันปล่อยไว้ผัดย่านมันถั่งตาเด้ เวลาย่างมาเบิ่งแหนแดง หรือว่าเวลาย่างมาตักเอาแหนไปให้ปลากิน ต้องตัดออกจ้า เบิ่งพู้น ส้นแหลมๆ คันปักหน่วยตานี่ได้ไปหาหมอโลดล่ะ ต้องตัดออกเด้อ ปึ๊บ โอ้ คักปานหยัง พอแต่ตัดออกก็บ่ต้องห่วงว่ามันจะรูดกลับมาคือเก่า มันมีล็อกมันอยู่เด้อันนี้ คักอีหลี
แม่นอยู่บ่ ตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง แทนแทนแทน เรียบร้อยครับผม
สวยงามคักปานหยังจ้า
ไม่รู้ว่าจะกันแดดได้หรือเปล่านะครับ
<laughs>
อันนี้ก็น่าจะกันได้ประมาณ 50% เนาะ
จ้า
เพราะว่าด้านข้างก็มีต้นดอกแคอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวกลับมาจากลาวพุ้นละ จะทำเพิ่มอีกหนึ่งบ่อนะครับ
ว้าว
เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันจะขยายพันธุ์เร็วหรือเปล่า ถ้าขยายพันธุ์เร็วนี่สบายเลยนะครับ เราจะมีอาหารปลาให้เรื่อยๆ แม่น เพราะว่าแหนแดงที่ทุ่งนาก็ถ้าฝนไม่ตกปุ๊บ แหนก็จะหายไปทีนี้
แม่น
เราก็ต้องเลี้ยงไว้นะครับ
จ้ะ
โอเค สวยงามเด้อนะครับ นี่ พอดีปิดมุมพอดีเนาะ โอ้ บ้านสวนก็เริ่มมีอะไรให้ทำ <laughs> เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
<laughs>
เหลือข้างบักบวบเด้อ
ข้างบักบวบ ข้างบักแตง รับรองว่ากลับมาแต่ลาวครั้งนี้สาวตาดำจะเอาหมากไม้แปลกๆ มาให้พ่อๆ แม่ๆ ได้เบิ่ง
ตอนนี้ก็คือเรารอฝนอยู่นะครับ ให้ฝนมันหายไปก่อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกตลอดแล้วก็ดินมันปลูกอะไรไม่ได้นะครับ
จ้ะ
ปลูกยากมาก เดี๋ยวให้ฝนออกก่อน จะทำแปลงผักสวยๆ ให้สาวตาดำเก็บตอนเช้าๆ นะครับ นี่ ก่อนหน้านั้นครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนนี้เห็นดวงอาทิตย์แล้วครับ ฝนน่าจะไม่ตกตอนเย็น โอ้ คือกวาดบ้านแท้เนาะ
อยากบอกว่าบ่ได้พากันขึ้นมานอนบ้านสวน เบิ่งมีแต่ขี้นกเต็มเบิดเลยที่พะวออันนี้
โอ้โห บ่ได้ขึ้นมานอนบ้านสวนประมาณกี่วันฮะ
หลายเติบอยู่
ประมาณ 5 วันนี่แหละนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นฝนไม่ตกเลย มื้อแลงนี่แหละ วันนี้จะชวนขึ้นมานอนนะครับ
<laughs>
ก่อนที่เราจะเดินทางกลับลาวนะครับ พอดีขึ้นมานอนดูน้ำด้วย กลัวคันคูสระเราจะขาดนะครับ นี่ เพราะว่าเราต้องเอาน้ำลงไปตาด้านล่างนะครับ นี่
จ้ะ
พอดีเลย ตอนเย็น บ่าวรันนี่จะกางเต็นท์นอนตรงนี้เลยนะครับ
โอ้
นี่ จะบ่เข้านอนในเถียงเด้อ
จ้า
นอนนอกด้วยกันนะครับ ตื่นมาก็เจอบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ คักเด้อบ้านสวนเรา ถ้าฝนตกนี่คักนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่ร้อนมากนะครับ
<laughs>
4-5 ทุ่มก็ยังนอนไม่ได้นะครับ บ่าวรันนี่ก็ผูกเปลอยู่ตรงนี้แหละ ประมาณ 5 ทุ่มถึงเข้านอนนะครับ เพราะว่าด้านในแอ้มฝาเนี่ย โอ้ อากาศบ่เข้านี่ร้อนร้อนนะครับ วันไหนที่ลมก็สบาย นอนหลับสบายนะครับ
จ้ะ เพิ่นขึ้นมานอนบ้านสวน เพิ่นบ่นแต่ร้อน บัดพอดึกๆ มาเท่านั้นแหละรู้เรื่อง
<laughs> หนาวตลอดนะครับ อากาศเย็นๆ อยู่วันนี้นะครับ เมื่อวานก็ฝนตก โอ้ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ตกหนักอยู่เด้อ แต่ว่าน้ำก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าดินมันแห้งหมดแล้ว ขอนอนชมวิวพักผ่อนเนี่ยเด้อ เฮ็ดเวียกทั้งวันแล้วครับผม
ระวังตกหนองเด้อ
โอ้ อยากมีเวลานอนดูปลาสักวันละ 2 ชั่วโมงเลยเนาะ คักเลยนะครับ นี่ ตอนเช้ากับตอนเย็นน่ะเหมาะมากตรงนี้นะครับ ถ้าตอนเที่ยงนี่บ่ไหว อากาศร้อนร้อนนะครับ ถ้าตอนดึกๆ ก็เป็นตาย้านจักหน่อย เพราะว่าบ้านเราก็อยู่ไกลจากชาวบ้านอยู่นะครับ ด้านหลังก็เป็นลำห้วย ที่จริงตรงนั้นน่ะเป็นทุ่งนานะครับ มันก็มีกอไผ่แต่ลำห้วยนี่แหละ ฝั่งนั้นก็เป็นทุ่งนานะครับ บ่าวรันนี่ได้ยินข่าวว่าวันนี้เขาจะไหลเรือไฟน้อยที่อำเภอเต่างอยเด้อ
มื้อนี้บ่
สนใจอยู่บ่
ป๊าดโธ่ โดนแล้วเด้อ สาวตาดำบ่ได้เบิ่งนะ ได้เบิ่งครั้งแรกกะตอนมาอยู่พี้หั่นล่ะ ปีนี้บ่แม่นปีที่ 2 บ่
ปีที่ 2 วันนี้นะเขามี ไหลเรือไฟก้านกล้วย
จ้ะ
ไหลเอาฮีตเอาคองนะครับ เขาก็จะทำเป็นทรงเรือ เอาต้นกล้วยทำนะครับ เราก็จะติดเทียนแล้วก็เต้นหมอลำซิ่ง มีรถแห่หลายคันอยู่ รถคันน้อยนะครับ ส่วนงานใหญ่ประมาณวันที่ 6 วันที่ 7 นี่แหละ เดือนหน้านะครับ แต่วันนี้มีไหลเรือไฟน้อย ไปอยู่บ่
ไป
พอดีจะพาไปกินจิ้มจุ่มด้วยครับ
ว้าว
<laughs> ว่าจะฉลองตั้งแต่ต่อเติมครัวเสร็จนะครับ เอาไปเอามาก็ยังไม่ได้ฉลองอยู่
<laughs>
วันนี้เราจะพาไปหากินจิ้มจุ่มแล้วก็ไปแวะดูเขาไหลเรือไฟน้อยด้วยนะครับ ไป ตอนเย็นค่อยขึ้นมานอน ไป กลับนอนนา เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ไปหาเลาะงานก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับลาว มื้อลืนเนาะ
จ้ะ
มื้อลืน มื้อแลงมานอนบ้านสวนเด้อ เสพบรรยากาศก่อนกลับลาว